ต่อทีนี้นะคะดีเดทำคนเดียวนะคะพี่ชิดก็เป็นพิธีกรเหมือนเดิมค่ะ
ซันไม่ตรงปกก็บอกแล้วมันไม่ตรงปก เห็นแล้วค่ะนะโอเคนะนั่นแหละคือเจ้าซันนะครับ
แกะ เฮ้ยเล่นไม่ได้ลูกแกะไม่ได้ เอาทำไมมาเล่นยังไง
เราต้องแชร์ต่อแต่ซันน้องซันโดนแฉแล้วซันผอมๆแค่ฝาชิด แฉออกสื่อเลยตาย
อืม
ตาย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีนะครับได้แฉนะชิดตั้งชื่อเองค่ะพี่แก้วแกช่วยดันและเรียก เอฟซีเก่าให้ชิดค่ะ
ค่ะน็อตน็อตลุงชิดลูกโอ้น็อตน็อตน็อต
อ่าแคบแล้วอ้ายมา
น็อตน้ำเมเดลูก ขออนุญาตไปขนอิ่มช่วยดีเดก่อนนะคะ
ตายสั้นเลย สั้นเลย นะครับชิดแกล้งน้องทำไมมันว่าให้ผม แอปมันเยอะนะ โอเคครับสั้นหายแล้วหายไปเลยครับ ครับ แล้วคุณกีทำอาหารขนมมาให้พวกยูทูบว่าปากแปรเปิดตัวสนะครับผม สั้นหายครับถูกใจครับไปดูป้าขายของก่อนครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูป้าขายของกันนะครับเดี๋ยวชิดลงไลน์แล้วนะครับผมช่วยดันดีเดย์นะครับอย่าลืมนะครับฝากช่องดีเดย์ด้วยนะครับ
จ้ะ อ่า
ดีเดย์อย่างผู้ขับ
ดีเด
ดีเดย์ Channel ครับ
ขนาดนั้นอายละ
อ่าครับผมแคปเรียบร้อยสันมา ชิดไปช่วยป้าสันไปจีเฮ็ดเวียกแล้วครับ
เออ
นะครับ bye bye นะครับ bye bye ครับผมก็ไปดูป้านะครับใครสนใจเสื้อผ้าแบบไหนก็ไปช่วยเลือกซื้อนะครับ
น้องไม่เห็น
อ่า คนอ่าเขาคนนั่งซาเล้งครับที่ร้านมาสัน <laughs> โอเคโอเคคนนั่งซาเล้งโอเคโอเคคนนั่งซาเล้งข้างหลังนะครับ ซันคือคนนั่งซาเล้งข้างหลังนะครับผมนะครับทางในเดอร์ไล่ครับผม
อุ้ยเล่นไม่ได้ลูกไม่ใช่เนี่ยเล่น
ก็ไม่เป็นไรครับก็สนุกสนานกันไปคนเรานะครับไม่ได้คบกันที่หน้าตาครับ
สวัสดีค่ะเรามานั่งดู
คบกันที่สันดาน
ดีเดย์ทำก่ออิฐบ้านนะคะดีเดย์บอกว่างานแรกไหมคะดีเดย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่กางเกงทหารนะครับผม
ฮะ
อ่าบายค่ะชิดครับผมช่องดีเดย์ Channel ต่อค่ะก็เดี๋ยวดูที่ช่องดีเดย์
ฮะ พ่อน้ำเนี่ย ไม่
ครับผม
Channel ต่อก็ได้นะครับ
งานแรก
เทื่อแรกครับผม
ตอนนี้ช่องดีเดย์ Channel ไลฟ์อยู่ครับ
งานแรกค่ะก็อิฐนี่งานแรกบ่
มาทีกี่โมงคะ
เทื่อแรกของชีวิตเลยครับผม
ก็นั่นแหละครับห้าโมงเย็นนะครับผมเนาะห้าโมงเย็นดูบรรยากาศตอนเย็นๆของบ้านกกอกและบ้านลุงนะครับผม
งานแรกของชีวิตค่ะ ครั้งแรกของชีวิตก็เป็นบ้านพี่ชิดเลยนะคะ
นะครับเปลี่ยนชื่อซันให้หน่อยซันลายมังกรมาสั่น
hello hello ไอชิลาวาจะได้เห็นดอกลาวาเราบอซีเรียสแล้ว
นะครับ
ละเอียด
ฮะ
จะละเอียด
ซันละเอียน
นะ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยครับเดี๋ยวทำงาน
ค่ะเดี๋ยวทำงานมาสั้น
เฮ้ยช่างปูน
เอาไปเห็นงานเร็วๆสิไทย
ช่างปูน
ช่างปูนมาจากช่างปูนมาจากไหนเนี่ย
คลิป พี่สายบุญ ไปเห็นงานเดี๋ยวสิไทยไทยคลิป
เอ
สั่งปูนมา
ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับโน่น
อช่างปูนมาจากไหนเนี่ย
อัน
นะครับช่อง
มาจากกกตูมครับผม
ดีเดย์นะครับดูชิดได้ที่ช่องดีเดย์นะครับพี่สายบุญก็กำลังช่วยงานนะครับผมโอเคครับสวัส
ค่ะ
ช่างปูนมาช่างปูนมาจากไอ้ของเทพ
ดีครับ มาจากบึงกาฬ
เดี๋ยวมาจากบึงกาฬ
ค่ะเหมือนกันงานแรกพ่อพิชิตงานแรก
งั้นแหละไปดิ
งานแรกว่าครับผมและสงสัยก็สิเป็นงานสุดท้าย
แหก งั้นแหละแหกหมาน
โอ้ยประมาทฝีมือแท้
คือเนี่ยคือคือคือ
บ่เอาเอาแค่เล็กเอาแค่เล็กกับพ่อ
เอาเอาเอา
ยังพอใส่ละคือแล้วไอ้ก็ได้
เอาแค่แผ่นเล็กบ่ จะตั้งสากก็ได้เด้ออย่าให้มันเกินเด้อ
อ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้สีสาบบ่เนี่ย
ครับครับครับ
สาบอยู่ไหมวะ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นถ้าถ้าถ้าแค่เล็กอะหันโอ้ยไปทีละแล้วหันไปทีละใส่กันได้พอดี
อืม
บ่บ่บ่พี่เชษบอกเอา อย่าบอกมาอีกยังไง
จะฮักนั่นละ
ฮะ
เพราะว่าหนึ่งมันสิตีแบบไง
เพิ่นบอกเอาออกมาอีกจังหน่อยก่อนสิจังซี่
เออเออเอาเอาไม่อีกกันละแม่นแล้ว
อืม
นี่แล้ว
อืม
มันก็จะเป็นแนว
เอาเจ้าล่างว่างจะโขกของดูพ่อใหญ่สายบุญ
อ้าว
แกจะโขกบ้างเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ค่ะ ตอนนี้เราทำคลิปอยู่ค่ะยังไม่ถึง แปดนาทีนะคะนะตอนนี้เราก็มีพี่สายบุญมาด้วยนะคะทำชักโครกค่ะ
เอา กับเจ้าของนี่แหละ
พี่ชิดด้วยดีเดย์ด้วย
เปิดไล่เจ้าของเบิ่งเสยไหมเอ้า
ตอนนี้ดีเดย์กำลังทำการคาดคะเนอยู่นะคะ
รวมบ่ได้เอ้า
มา ชักโครกวะดิ
ตัวจริงชักโครก
มันค่อยจะเบิ่งกันนะบ้านค่อยจะเบิ่งเกกาเจ้าของ
อ่า
ดูสิสุดไหมครับ
อ่า อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปซื้อให้
อย่าง
ขออนุญาตสักครู่นะคะ
ดูไม่บอกเอาคลิปอีก
ฮะ
ไม่ใส่
บอก
เอาคือมีน้ำ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
น้ำ
เขาใส่น้ำไหมน้ำ
นี่ค่ะขอเดี๋ยวไปซื้อให้อ่ะ
เขาลองน้ำมาก่อน
น้ำฝนตกมันครึ้มเขา
เดี๋ยวทำคลิปไม่ถึงอ่ะเป็นนาทีนาทีก็ได้ค่ะจะได้สดแล้วก็สิคุมกล้องเลย
เข้าทางไหน
นี่แหละ เอ้ยเอาเนี่ยเอากัน อืม เจ้ากับว่า
ที่นั่งขี่เลยเนี่ยนั่งไปทางไหน เอานั่งไปทางไหน โอ้มันอยู่ไหน
มันอยู่ใส่ลำโพงมัน
มันอยู่นี่
อยู่หัน
แม่นบอก
งาน
เออมันอยู่นี่นั่นนั่งขี่ได้นี่
ครับเนี่ยแหละ
มันเซิงอยู่ผมอยากอยากเลยว่ามันเซิงบ่เซิง ฮะบ่เป็น
เบิ่งดากมันน่ะเนาะเอาเบิ่งดู
ฮะ
ตรงบ่
เอาวาง
อืม
นี่ละ
แม่นบ่
เห็นบ่
แมนแมน บ่แมน
ฮะ
บ่แมนนี่บ่ตรง
ฮะ
เมื่อกี้นี่ตรงแล้ว
ตรง อันไหนมันสิสวมมันมันก็ดีหูใหญ่อยู่แต่ยังนั่งเบิ่งดูเอา
มันสิตกยังไง
นั่งเบิ่งดู
ขี่มันสิตกไปไหน
เอามันก็สิลงหั่นน่ะเนาะ กระโดดขึ้นอีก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  อ๋อ
พี่บ่แม่นติ
นี่นี่บ่บ่แม่น
พี่เด้มันสิลงหูพี่เด้
มันก็ลง
ลงหันเด้อ
อืม
ลงพี่บ่แม่นเด้
ลงนี่ลงนี่ เอา ลงนี่ลงนี่ ลงนี่เหรอ
ลงนั่นแล้วผมว่า
ลงนี่เหรอ
บ่แม่นมันลงข้อหานเอาลงมาพี่บ่
เอากระดาษน้ำเบิ่งกันตัว
มันสิลงไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เออต้องกระดกดาบมันเบิ่ง ที่เราจะมีผู้เดียวผู้เดียว
หูพุ่นเด้หูพุ่นเฮ้ยหูพุ่น
ผู้ที่กระว่างไว้ดีเลยตัว
หูใหญ่
กระว่าง
เออหูบางใหญ่
นะ เออ
ต้องตัดออก
อ่าน
ต้องเทปูน
งาน
ตัดออกแล้ว
มาเทปูนห้อง เพื่อให้บ้านจะตัด
อ๋อ
เอาห้องปูนขึ้นมาตัว
หืม
อ๋อ ห้องปูน
น้องบุญบ่ มันคือหูใหญ่ไผไผไผ
กูล่ะ
นั่นละ
อ๋อเอาเอาเอานั่นปูนก็ได้
ก็ปูนเนี่ย
คุณยาว พอดีนั่งสูง
เท เทปูนแล้วนะเทปูนขึ้นเป็นก็ก็ขึ้นก็ได้เป็นสี่เหลี่ยม
เออก็คุณจะเอาอีก
อืม เอาอย่าบอก
นี่นะคะ นี่ค่ะ
เป็นประมาณนี้เห็นบ่
สำหรับคลิปนี้นะคะทริป
ครึ่ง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 ก้อนก็ว่ามั้ง
คลิปของพี่ๆเพื่อนกำลังวัด
ค่าเครื่องอ่ะ
หาลงชักโครกนะคะ
นี่หยัง
ขอบคุณค่ะ ต่อไปเราก็จะขึ้นไลฟ์แล้วค่ะ
บ่เอากันไว้ซื้อแต่เอาแค่เต็มไอ้นี่
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตปิดคลิปค่ะ
อ๋อ
เข้าใจไป
ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านที่ให้
ครับครับครับ
เออเข้ากับเทปูนนะ
กำลังใจครอบครัวดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เทเลยมันมา